ก็สวัสดีครับผมก็วันนี้ก็อยู่กับช่องอาร์ทหมูซิ่งนั่นเองก็เนาะก็เป็นคลิปวิดีโอเปิดกันเร็วๆเลยในยามช่วงเช้านะครับ ก็วันนี้ เป็นคลิปที่มีสาระอีกหนึ่งสาระนั่นเองนะครับ ก็เป็นคลิปเกี่ยวกับ สุกรนั่นเองเนาะเป็นช่องของสุกรก็ <laughs> เห็นอะไรข้างหลังไหมครับ นี่เดี๋ยวเรา ก็จะมาเฉลยที่หลังนั่นเองนะครับ ก็เป็น วันนี้ก็จะเป็นหัวเรื่อง เกี่ยวกับสุกรนั่นเองเราติดตามดูนะครับ นะก็วันนี้ก็อยู่ในยามเช้านะครับ ก็เราก็จะมาทำคลิปให้ลูกเพจหรือว่าคนติดตามช่องอาร์ทหมูซิ่งได้ติดตามกันมาเรื่อยๆนะครับ ก็วันนี้ ฝนอาจจะมีปล่อยๆนิดนึงนะครับบรรยากาศครึ้มมาก ที่นี่สุโขทัยนะครับ ก็ฝากกด ติดตามเพจประสิทธิ์ฟาร์มหมูฮีโร่แล้วก็อาร์ทหมูซิ่งช่อง YouTube ด้วยนะครับ ก็วันนี้ เราก็จะมาให้ดู แต่แนว นี่เลย เราก็จะมาให้ดู นี่ ฮ่าฮ่าหมูหลุมนะครับ หมูหลุม ก็เป็นคลิปที่มีสาระโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห ผมจะทำผมจะทำคลิปมีสาระ นะหมูหมูไม่ได้มีอาการแต่อย่างใดนะครับ ตอนนี้ก็เขาก็เล่นนะครับ ออกมาในยามเช้าเขาก็จะเล่นทุกวันนั่นเองเนาะเป็นการผ่อนคลายความเครียด ของ อ่าสุกรนั่นเอง ตัวนี้ไม่ใช่สุกรทั่วไปนะครับ เป็นพ่อพันธุ์นะครับ พ่อพันธุ์ต้องบอกไว้ก่อนเป็นพ่อพันธุ์สายเลือดดูล็อกนั่นเองเนาะเขาเป็นพ่อพันธุ์ต้องอ่า แข็งแรงนะ มี ร่างกายที่ทรงพลังนั่นเอง ที่ถึงจะเป็นพ่อพันธุ์ได้นะครับ เขาก็จะขี้เล่นนิดนึง ก็ถ้าไม่มันจะมันจะคนละสายพันธุ์กับที่เลี้ยงอยู่ในเล้านะครับอีนั้นเป็นหมูขุนโดยเฉพาะเลย ห้ามให้เขาออกมานั่นเองเนาะถ้าออกมาก็เหมือนกับเขาได้ออกกำลังกายหุ่นเขาก็จะ ไม่อ้วนสักทีเนาะ ถึงเขาก็ถึงเลี้ยงเขาถึงเลี้ยงกันอ่าเราพูดติด เขาถึงเลี้ยงกันใน กรงนั่นเองเนาะเพื่อจะไม่ให้เขาขยับไปไหนเลย ให้มันอ้วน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  แต่นี้เป็นพ่อพันธุ์นะครับ ก็ต้องมีการออกกำลังกายนั่นเองเนาะ เรากลับกล้องมาคุยกันปั๊บนะก็ประมาณนั้นก็ที่เขา เลี้ยงกันในลาวก็ประมาณนั้นเลยเนาะอันนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์ของเราของฟาร์มเราสุโขทัยนั่นเองเนาะ ดูตอนแรกก็จะมาเปิดคลิปแบบมีสาระนะเจอช็อตเมื่อกี้ไป ผมสาระไม่ออกเลย ก็ตัวนี้อ่าเป็นพ่อพันธุ์นั่นเองเนาะตอนนี้เขากำลัง เขากำลังอ่าประสบปัญหา เขาเรียกว่าอะไร ขี้ลงท้องนั่นเองนะครับขี้ลงท้องเนาะ เป็นเกี่ยวกับอ่า กินอาหารผิดเบอร์นะครับเราให้อาหารผิดเบอร์ไปครั้งหนึ่งเหมือนเราจะเปลี่ยนอาหารนั่นเองนะเปลี่ยนอาหาร จากเบอร์หนึ่งเราข้ามมาเป็นเบอร์สามเลยนั่นเองนี่คือการ ให้อาหารผิดนะครับเราก็ต้องทยอยเท อาหารเบอร์สองให้ผสมกับเบอร์หนึ่งไปเนาะเพื่อจะให้มันปรับ อ่าเปลี่ยนอาหารไปก็ตัวนี้เขา ลงท้อง เราดูไม่ชัดเนาะเดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวรอตอนเข้าฟาร์มแล้วกัน ตอนนี้ก็ปล่อยเขาเดินเล่นไปก่อน ก็ครับก็ใครที่กำลังประสบปัญหาอยู่ตอนนี้นั่นเองก็ เกี่ยวกับอาหาร เกี่ยวกับกินอาหารผิดเบอร์นะเดี๋ยวเราจะขึ้นอินเสิร์ตให้ดูว่ายาตัวไหนตัวไหนที่รักษา ท้องเสียหมูท้องเสียได้นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูเนาะ ก็ตอนนี้ เราก็ตัดภาพไปที่บรรยากาศเลยไป ครับก็นี่เป็นการที่เราจะฉีดยาตัวนี้เลยเนาะ เป็นออกตาซีนนะครับยาตัวนี้เลยเนาะจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าเราไม่รู้นะเป็นความรู้สาระเลยนะที่ให้คนดู ได้รู้เลยว่าตัวไหนฉีดยาท้องเสียยังไงเนาะนี่ก็จะเป็นเนาะออกตาซีนเราก็จะขึ้นรูปนี้เราปิดโฆษณาไว้ก่อน ก็ประมาณนี้เลยขวดอย่างนี้เลยสีม่วงนะครับกล่องก็จะเป็นอย่างนี้เลยดูน้องเขาขี้อีกแล้วครับดูดิ เนี่ยเห็นไหมครับน้องเขาขี้อีกแล้วนะครับวันนี้เขาขี้อย่างนี้ทั้งวันเลยเนาะเป็นสาเหตุที่เขาแบบ อ่าเราต้องฉีดยาแล้วนะครับ นี่สาเหตุเขาเนาะเขาขี้เขาขี้อย่างนี้ตลอดเลย นะเราก็จะฉีดยาให้เขาตัวนี้เลยนั่นเองนะนี่ อ่าฉีดตามน้ำหนักครับผมฉีดตามน้ำหนักนะน้ำหนักน้องเขาอยู่ที่อ่าประมาณหกสิบโลได้นะหกสิบโลหกสิบโลเจ็ดสิบโลนั่นเองเนาะก็ฉีดตานี่เขาจะมีบอกเลยนะ นี่เห็นไหม ขนาดโคกระบือนะครับ นี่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 เห็นไหมเห็นไหมครับน้ำหนักยี่สิบกิโลต่อ อ่าหนึ่งซีซีนะครับเนาะก็ฉีดประมาณนี้เลย ตอนนี้หกสิบโลก็เหมือนกับฉีดสามซีซีนะครับให้น้องเขานั่นเอง เดี๋ยวกลับกล้องคุยแป๊บนึงครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการฉีดให้น้องเขานั่นเองเนาะน้องเขาก็ท้องเสียประมาณหนึ่งวันละ เราเพิ่งสังเกตเขานั่นเองเนาะก็ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กดติดตาม หรือว่ากด Subscribe ให้คลิปกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อจะให้มีคลิป อี พี หน้าต่อๆไปนะครับ เราก็จะทำคลิปให้คนติดตามเพจประสิทธิ์ฟาร์มหมูฮีโร่และช่องอาร์ตหมูซิ่งนั่นเองเนาะ YouTube อาร์ตหมูซิ่งนั่นเอง เดี๋ยวเราก็จะทำคลิปต่อๆไปให้เลย ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ ไป